สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับงานผลิตภัณฑ์คาร์บอนจาก FORCETECH ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้มีอะไรดี เราให้น้องกวางเป็นคนแนะนำเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ ก็จะกวางจากทางร้าน FORCETECH Carbon Specialist นะคะ คือทางร้านเราจะมีเป็นคาร์บอนขึ้นเป็น Pure Carbon คาร์บอนหรือ Fiber หรือจะเป็นชุดแต่งนำเข้าทุกยี่ห้อค่ะสำหรับรถยุโรปเป็นงาน Plastic ที่ทางร้านตอนนี้ที่ทางร้านมีผลิตภัณฑ์พวกนี้เข้ามาอยู่นะคะ แล้วก็อย่างตัวนี้ค่ะฝากระโปรง อันนี้เป็นตัวนำเสนอไฮไลท์ของทางร้านคือว่าเป็นฝากระโปรง Charcoal เป็น Pure Carbon ทั้งนอกและใน คืออยากจะให้สังเกตดูว่า เรื่องน้ำหนักหนึ่งจะเบาขึ้นกว่าเดิมประมาณ คือ 50% จาก 15 กิโลจะเหลือประมาณ 7 กิโลอะค่ะ อย่างตัวนี้คือว่าอย่างตัวนี้เดี๋ยวกวางให้ดูข้างในว่า โอเค อันนี้นะคะคือเราอ่ะจะทำข้างนอกข้างในเป็น Pure Carbon ทั้งหมดเรื่องช่องเรื่องรูต่างๆ ก็จะเป๊ะตามฝากระโปรงเดิม นี่คือสิ่งที่ลูกค้าชอบที่สุดแล้วก็คืออย่างคันนี้เขามีแต่งเครื่องมีลง K04 มีเทอร์โบหลาย ๆ อย่าง คือเขาต้องการระบายความร้อนได้เร็วขึ้น อย่างตัวนี้ช่วยเรื่องระบายความร้อนแล้วก็คือเรื่องเบาทำให้รถเขาวิ่งได้แรงขึ้น <laughs> อย่างที่เขาคุยมานะคะ แล้วก็ อย่างคันนี้ชิ้นหน้าทุกอย่างก็เป็นคาร์บอนเป็น ทรง JE Design แต่ว่าเขาให้เรามาทางหุ้มคาร์บอนทั้งชิ้น ค่ะ